ช่วงนี้เป็นของเรา Tatee Story สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวอีกแล้วนะคะในช่อง Tatee Story วันนี้นะคะมิวจะพาทุกคน โอ๊ย จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ ซึ่งไม่ไปเขาใหญ่แล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าจะไปข้างๆเขาใหญ่นะคะ นั่นก็คือวังน้ำเขียว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะไปวังน้ำเขียว อยากจะไปสูดอากาศสดชื่นนะ ตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านนะคะ เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง จริงๆตั้งใจว่าจะออกหกโมง แต่มันทำไม่ได้จริง อันนี้ก็ไปกับพี่เบิร์ดเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนไป จริงๆวังน้ำเขียวเนี่ยมันไปได้สองทางนะ ก็จะเป็นเส้นเขาใหญ่ใช่ป่ะ แล้วก็เส้นอะไรนะพี่ ปราจีนสามศูนย์สี่เนาะ ซึ่งเส้นปราจีนอ่ะมันจะเร็วกว่าประมาณ สิบยี่สิบ นาทีเองมั้ง เราอาจจะไปลองแวะเวโรนาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าวังน้ำเขียว เพราะว่าโรงแรมที่เราจะไปเนี่ยมันเช็คอินบ่ายสองแน่ทุกคน วันแรกจะเป็นวันที่เราเที่ยวปราจีน แล้วก็เดี๋ยวขากลับเราจะไปแวะเที่ยวเขาใหญ่ต่อ อืมแดด อืม ไม่ช่วยอะไรเลย อืม สองสาม เรากำลังจะเข้าอุโมงค์แล้ว ผัดกันขับค่ะ คนละชั่วโมงหนึ่งตามมิวขับ อีกสามวันนะถึง ทุกคนมิวจะบอกว่ามิวมีใบขับขี่แล้วนะ เย้ ถึงแล้ว
ขับต่อไปบนถนนกบินทร์บุรี ปักธงชัย อีก สี่ กิโลเมตร
พอก่อนเราจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เวโรนาแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ขับรถมาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาที ระหว่างทางมันจะมีทำทางแบบผ่านยางมะตอย ผ่านควันรถสีขาวกลายเป็นรถสีส้ม
ผ่านอุโมงค์ด้วย
ผ่านอุโมงค์สวยมากที่ทุกคนเห็นไปนะคะ เป็นทางผ่านอยู่แล้วทุกคนก็แวะก่อนเข้าวังน้ำเขียวได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันดีกว่า ไปค่ะ เราก็เดินไป อ้าว แล้วเขาไม่ให้เราเข้าเหรอ แล้วเราเข้าได้ปะ ยังไงอ่ะต้องซื้อต้องซื้อตั๋วหรือเปล่าตอนแรกเรากะเราจะเดินเข้าไปใช่ปะแต่ว่าเขาปิดไม่ให้เราเข้าเราก็เลยงงโอเคเราเดินไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะกั้นไม่ให้เราเดินอาจจะเป็นค่าเข้าของเขาแหละว่าเขาคงไม่ให้เราถ่ายฟรีๆอะนะเพราะว่าจริงๆข้างในอะมันเป็นรีสอร์ทด้วยเพราะฉะนั้นไปซื้อตั๋วอันนี้จอดกี่จุดนะคะ
สามจุดค่ะ มีทุ่งดอกไม้กิจกรรม adventure และเมืองคาวบอย
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ละจุดลูก
แล้วคือ adventure เราก็ไปจ่ายตังค์ตรงนั้นเลยถ้าเราจะเล่น
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้สามารถลงเดินถ่ายรูปได้ค่ะ
อ๋อ แล้วคือรอบรถที่เราที่เราไปนี่คือคันเดิมตลอด
อ่ะลูกค้าขากลับนะคะขึ้นคันไหนกลับมาก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เขาทิ้งเราไว้ตรงนี้สิบห้านาทีนะคะแล้วก็เราจะถ่ายรูปนี่ไงไอไอโดมกระโดมเนี้ยค่ะถ่ายรูปได้สวยๆอันนี้ดอกคอสมอสสีชมพูซึ่งมันมันบานได้แค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะเออมันหลงเหลงอะแต่ว่าไอ้ดอกม่วงเนี่ยสวยอยู่นะเดี๋ยวจะดมดูนะคะว่ามีกลิ่นไหมไม่มีไม่มีกลิ่นอะไรเลยไปถ่ายรูปกันดีกว่าช่วงนี้เป็นของเราเขาบอกว่าดอกเวอร์บีน่าเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ปลูกในในบ้านเราได้ดีนะคะจริงๆอ่ะมันอยู่ในอากาศร้อนและแล้งได้บางบางชนิดนะเออเหมือนว่ามันจะมีสีอื่นด้วยนะคะแต่มิวว่าสีม่วงก็สวยตรงนี้นะคะก็มีโซนกระโจมนะทุกคนก็เดินเข้ามานะคะแล้วก็หากระโจมนี้นะ <laughs> ก็จะเจอแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะพี่เบิร์ดมาถ่ายรูปหน่อยร้อนมากร้อนแบบหัวแดดลงแต่คือสวยทุกคนคือแนะนำให้มาถ่ายเช้าดีกว่าก็นี่ขนาดมิ้วออกจากกรุงเทพเอ่อเจ็ดโมงครึ่งใช่ปะมาถึงก็สิบเอ็ดโมงแล้วว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินกลับเดินกลับไปที่รอรถนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ดไปเล่นสลิงซึ่งมิวไม่เล่นเพราะว่ามิวใส่กระโปรงมาที่นี่มิวแนะนำนะมันยังเป็นเทรนด์อยู่ไงที่แบบถ่ายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยน่ามาน่ามามาได้นะคะทุกคนมาเลย รอรถก่อน ร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มี เอ ที วี ด้วยก็ สี่ร้อย นั่งได้สองคนอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้นะคะ ไปค่ะ swing rope ไปหนึ่งท่าน สองร้อยห้าสิบบาท อ่ะไปค่ะ คือทุกคนไม่ควรใส่กระโปรงมานะ คือใส่กางเกงมาก่อนอะมันมันจะได้แบบ safe safe นะ อันนี้คือแบบไม่มีอะไร safe เลย พอไหมคะ อันนี้คือเราจ่ายสองคนนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาใจดีมากเลยค่ะ อยากให้เราเล่นนะคะ ก็ให้เรามิวกลัวนะ ก็เขาให้ขึ้นคู่ได้อะขึ้นคู่ เธอเธออย่าทิ้งฉันนะ
จะได้รู้ว่า
<laughs> ปล่อยอยู่กลางน้ำอ่ะ รักมาก โอ้ยน่ากลัวว่ะ มันสูงอ่ะเฮ้ยมันไหนเชือกอ่ะ เอ้า เอ้า มันก็เหวี่ยงอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีอะไรจับ
แล้วเราจับใครอ่ะ
เดี๋ยวผมบอก กอดเอวผมไว้ ปล่อยมือได้ปล่อยมือได้ครับปล่อยมือได้ปล่อยมือได้
เธอเธออย่าทิ้งฉันนะ อ๋อพี่กระตุกเชือกเอาใช่ไหม พี่ไม่ยอมบอกไง เมื่อกี้ดังปะวะ มือสั่นเลยอะ เฮ้ยทุกคนมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเว้ย ไม่น่ากลัวเลย
ชิวๆเนาะ
มือสั่นเลย ดูมือดิ เราไปต่อได้เลยใช่ปะ
ใช่
คือถ้าเราไม่เล่นน่ะ เราสามารถถ่ายรูปก็ได้นะคะ ไปแต่เราพอแล้วแหละ เราเงินเงินหมด เพราะว่าลืมกดตังค์ ใจฉันจะหายสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ออกจากโรงแรมเร็วหน่อยนะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสวนดอกไม้อีกแล้ว ช่วงนี้เขาฮิตถ่ายรูปสวนดอกไม้เนาะ ซึ่งห่างจากที่พักไม่ไกลมากนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าค่าเข้ามีไหม สวนสวยหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ วันนี้จะเที่ยวสามที่เลย แต่ตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือสวนฟลอร่าพาร์คนะคะ ก็จะเป็นสวนที่จัดเต็มไปด้วยดอกไม้กว่า สองแสน ดอกเลยนะคะ ก็เป็นดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้เมืองหนาว ก็จะมี ดอกทูกินี อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เยอะเลยอ่ะ มันชื่อแปลกๆ แล้วก็มีเอ่อดอกไม้ของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่หมดเลย แล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ สี่สิบ ไร่ เขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะนักท่องเที่ยวเยอะมาก คือแบบ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวันนะ ต่อวันนะคิดดูดิ แล้วคือแบบอยู่ยังไงอะ ถ่ายยังไงไม่ให้ติดคนอะ แต่ว่าช่วงนี้คือเหมือนก็แบบมีสถานการณ์โควิดใช่ปะ แล้วก็เหลือแค่ สองพัน เองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะ แล้วก็ถึงสิ้นเดือนกุมภาไปจนถึงมีนาเนี่ยจะเริ่มน้อยลง แต่ว่าช่วงหน้าร้อนไม่มีนะ อย่ามาไม่ต้องมานะ หน้าร้อนเขาไม่เปิดนะคะ เปิด เอ่อ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น อืม เดี๋ยวเราพาไปชมดอกไม้กันค่ะ เหมือนดอกชบาเลยอ่ะ อุ้ย มีดอกกำลังบานด้วยอ่ะ หลายสีเลยค่ะ มันจะรวมๆกันอยู่ เดี๋ยวไปถามเขาว่ามันคือดอกอะไร คือเขาไม่ได้ติดป้ายไว้นะว่าตรงนี้คือดอกอะไร ดอกอะไรเงี้ย อย่าพิงดอกไม้นะคะ เขาบอก เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันล้ม
อันนี้ใส่หมวกมาทำสวนหรือเปล่า
ดอกไม้สวยอย่างนี้ได้เพราะมิวเองแหละ อันนี้ เห็นไหม มันเป็น เราก็ว่าดิ ทำไมเขาแบบปลูก ปลูกต้นไม้ได้พุ่มใหญ่ขนาดนี้วะ มันเป็นกระถางเห็นไหม แล้วเขาก็มีโครงเหล็กอย่างเงี้ย แล้วเขาก็วางกระถางไว้ เออ คือถ้าต้องยืนถ่ายดีๆ ถ้าเราแบบไปพิงน้องเงี้ย น้องก็จะบี้แบนไปเลย เออ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ twenty-two Degree Coffee ค่ะ ไม่ว่าร้านเนี้ยเหมาะกับการถ่ายรูปมาก แล้วก็เหมาะกับการนั่งกินกาแฟมาก คือมันก็อยู่ริมทางเห็นไหมเนี่ย ลงเขามาปรื๊ดนะ แล้วก็เข้าจอดได้เลยนะคะ ที่จอดก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็วิวดี เดี๋ยวเราจะลองกินอาหารที่นี่ดูเนาะ ไปค่ะ อ่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็เขาเหมือนกับทำให้เป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีความเป็นแบบหลังคาสูง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จะไม่ร้อน ไป เราเข้าไปข้างในดีกว่า แต่เราไม่รู้จะเริ่มต้นจะเข้าจากทางไหนก่อน <laughs> มันมีหลายตึก อ๋อ ถ้าเป็นทางนู้นจะเป็นเอ่อร้าน แซด ยี่สิบสอง
อืม
อ่า แล้วทางนี้เหมือนจะเป็นสวนสวยๆให้ให้เข้าไปดูเล่นๆปะ เพราะฉะนั้นคาเฟ่จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ พี่เบิร์ดเดินไปเลยค่ะ เบิร์ดหลับไปแล้วเหรอ ฮะ เออ สบายนะ แต่ว่าตอนเดินลงมาต้องแบบเดินระวังนิดนึง มันมันมันยวบ
ลุกไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้นี่ดีมากเลยไอเนี้ยนะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ แล้วมันก็ยังดูใหม่อยู่ด้วย เออ ถ่ายรูปสวย อ่ะ ไปดูรูป อ่า ได้น้ำแล้วนะคะ ไปเอาน้ำเลย เอาไปเก็บ นี่ไปเป็นกระดาษนะ ไม่ใช่น้ำตาลกินไม่ได้เด้อ อ่ะ กินวิปครีมก่อน อืม วิปครีมเบาดี ครีมเบามาก เราแบบหายละลายจากไปเลย อืม เป็นไงคะ เป็นไงคะฉ่ำนะคะฉ่ำนะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือถ่ายทุกจุดและ นี่คือจุดที่ควรจะต้องมา